วันนี้นี่ อยากจะคุยเรื่องประเพณีวันสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์เนี่ย เป็นคำภาษาสันสกฤต แปลว่าย้ายที่ หรือว่าเคลื่อนที่ หมายถึงพระอาทิตย์ เข้าสู่ราศีเมษเวียนมาบรรจุครบรอบ1 ปี ตามปฏิทินโหราศาสตร์ ได้แบ่งกลุ่มออกเป็น12 กลุ่ม หรือ12 ราศี พระอาทิตย์ เคลื่อน ดวงดาวแต่ละราศีราศีเป็นเวลา1 เดือน เรียกว่า สงกรานต์เดือน แต่เมื่อพระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษบรรจบเมื่อไหร่ ก็ครบ1 ปี เขาเรียกว่าสงกรานต์ปี เป็นมหาสงกรานต์ ตามวิชาภาษาโหราศาสตร์ ได้กล่าวไว้ นั่นก็คืองานสงกรานต์ก็คือหมายถึงวันปีใหม่ของคนไทยสมัยโบราณนั่นเอง ประเพณีสงกรานต์ หรือประเพณีวันขึ้นปีใหม่ ตามระบบสุริยคตินี้ ไทยเรา รับมาจากอินเดียฝ่ายเหนือ และก็มีการปฏิบัติกันมาต่อเนื่องอย่างช้านาน ในสมัยก่อนนั้น ตามวัดในต่างจังหวัด หรือตามสถานที่ราชการ และ ชาวบ้าน ในหมู่บ้านต่างๆเขาก็จะจัดพิธีขึ้นอย่างสนุกสนาน นับเป็นพิธีเกี่ยวเนื่องในพุทธศาสนา และ ชาวบ้าน ก็จะร่วมกันฉลอง เป็นเวลาหลายวันและหลายคืน ก่อนโน้น ในกรุงเทพมหานครสมัยก่อนๆ ก็จะมีการจัดพิธีที่ใหญ่โต เขาจะใช้บริเวณท้องสนามหลวง แต่ในปัจจุบันเนี่ย ก็คงจะมีการประหยัดในเรื่องของการจัดพิธีลงไปบ้างตามความเหมาะสมของยุคและสมัย แต่ จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ยังคงได้เชิญพระพุทธสีหิง จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนคร เขาจะอัญเชิญแห่ไปตามถนนเนี่ย เป็นบางสายบางสายอาจจะไม่ใช่ทุกสาย เพื่อให้ประชาชนนี่ได้กราบไหว้ แล้วก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ประรำท้องสนามหลวงเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้นมัสการกราบไหว้ และจะส่งน้ำพระพุทธสิหิงด้วยน้ำอบปรุง พร้อมด้วยดอกไม้ น้ำหอมธูปเทียน นี่ก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง เขาจะมีขบวนแห่ จะมีรถตำรวจมีรถจักรยานยนต์ของตำรวจ รถม้าตำรวจรถสิงโตรถเถิดเทิง รถยนต์แตรยนต์ ของกรมตำรวจรถจักรยานยนต์ และรถที่ตกแต่งเข้ากระบวนแห่ และก็จะมีรถยนต์ของตำรวจนี่ปิดท้าย จากนั้นเนี่ยก็จะมีข้าราชการประชาชน ถวายอาหารบิณฑบาต แด่พระภิกษุ เยอะเหมือนกัน คงจะไม่ต่ำกว่า500รูป ในบริเวณ ท้องสนามหลวง ด้านใต้เขาเรียกว่าอยู่ทางด้านใต้หรือทิศใต้ที่ท้องสนามหลวง แต่การจัดสงกรานต์ใน ท้องที่ต่างๆ มันเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ และก็สนุกสนานกันอย่างมาก โดยถือเป็นประเพณีของทุกปีที่ร่วมกันจัดขึ้น ในงานพิธี ที่เด่นที่สุดนี่ก็คงจะ ไม่แพ้การประกวดนางเทพีสงกรานต์ ในวันนั้นเนี่ยจะมีประชาชน ได้ชม งานประกวดเทพีสงกรานต์ มีสาวสวยมากมาย เข้าไปร่วมแข่งขัน และก็ชมมหรสพชมดนตรีมหรสพลูกทุ่งลูกกรุง คลึกครื้น กันเป็นอย่างการใหญ่ ในส่วนที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย เป็นพิธีของชาวบ้าน ทางราชการ ได้กำหนดงานเป็นราชพิธีหลวงด้วยแต่ก่อนนี้ ทางราชการก็ได้กำหนด นับวันที่1 เมษายนของทุกๆปีเป็นวันขึ้นปีใหม่ และก็ได้กำหนดมาเปลี่ยนปฏิทินยกเลิกเสีย เมื่อปีพ.ศ. 2483 ดังนั้น ในปีพ.ศ. 2483 จึงมีเพียง9 เดือนเท่านั้น และมาเริ่มนับวันที่1 มกราคม พ.ศ. 2484 เป็นวันขึ้นปีใหม่ เนื่องด้วยเพราะเหตุว่า นานาสากลนานาชาติ ของประเทศทั่วโลก มีความเห็นพ้องต้องกัน แต่คนไทยตามต่างจังหวัด ซึ่งอยู่นอกๆออกไปส่วนมากก็ยังยึดถือประเพณีนิยมโบราณ โดยถือวันสงกรานต์เป็นวันเถลิงศก หรือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่อยู่นั่นเอง ซึ่ง ก็จะตกอยู่ในราวๆวันที่ 13 14 เป็นวันสากลสงกรานต์ ฉะนั้นในวันนี้นี่พุทธศาสนิกชนทั่วๆไปก็จะมีงานประเพณี โดยการทำบุญใส่บาตรหรือทำบุญเลี้ยงพระตามวัดหรือที่บ้าน เสร็จแล้วก็จะแผ่ส่วนกุศลไปถึงบรรพชน ที่ล่วงลับไปแล้วนี่อีกด้วย หรืออาจจะมีพิธีสะเดาะเคราะห์โดยการปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อสะเดาะเคราะห์แก่ตนเองอีกด้วยแหละ ในสมัยก่อนเขาก็จะมีความเชื่อ ตามแบบของคนโบราณ ทุกคนจะมีความเชื่อถือ ในวันสงกรานต์เนี่ยเป็นอย่างมาก เขาก็จะมีตำราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราสงกรานต์ ระบุไว้ต่างๆนานา ว่า ถ้าสิทธิ กาเยถ้าสงกรานต์ปีใดวันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์ ปีนั้นไร่นาเรือกสวนเผือกมันจะมิสู่งาม ถ้าเป็นวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์ ก็จะแพ้เสนาบดีท้าวพระยาและนางพระยาทั้งหลาย ถ้าเป็นวันอังคาร วันเสาร์ เป็นวันมหาสงกรานต์ จะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงและก็โจรผู้ร้ายไข้เจ็บหนักเป็นที่สุด ถ้าวันพุธ เป็นวันมหาสงกรานต์ ท้าวพระยาจะได้เครื่องบรรณาการนี้มาจากต่างเมืองแต่จะแพ้ ลูก ถ้าวันพฤหัสบดี เป็นวันมหาสงกรานต์ จะแพ้เจ้าไทยพระสงฆ์ราชาคณะนี่จะเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก ถ้าเป็นวันศุกร์ เป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าวน้ำลูกหมากรากไม้ทั้งหลาย จะอุดมสมบูรณ์ แต่จะแพ้เด็ก ฝนและพายุเนี่ยจะชุ่ม จะเจ็บตายกันมากนักแหละ ถ้าวันอาทิตย์ เป็นวันเนา ข้าวจะตายฝอย จะได้ยินเสียงคนต่างภาษานี่ท้าวพระยาเนี่ยจะร้อนใจนัก ถ้าวันจันทร์เป็นวันเนาเกลือจะแพง นางพระยาจะร้อนใจนัก มักเกิดความต่างๆ ถ้าวันอังคารเป็นวันเนา หมากพลูข้าวปลานี่จะแพง จะแพ้อำมาตย์มนตรีทั้งปวง ถ้าวันพุธ เป็นวันเนา ข้าวจะแพง คนทั้งหลายจะทุกข์ร้อน แม่ไม้จะพลัดที่อยู่ ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันเนา ลูกไม้เนี่ยก็จะแพงอีกเหมือนกัน ราชตระกูลทั้งหลายก็จะเดือดร้อนใจเป็นยิ่งนัก ถ้าเป็นวันศุกร์เป็นวันเน่า พริกจะแพง แรงกานี่จะตายห่า สัตว์ในป่านี่จะเกิดอันตรายแต่แม่ไม้นี่จะได้ลาภ ถ้าวันเสาร์เป็นวันเน่า เขาก็ว่าข้าวปลานี่จะแพง จะเกิดเพลิงกลางเมือง ขุนนางจะต้องโทษ ข้าวจะตายฝอย น้ำจะน้อยกว่าทุกปี ชีพราหมณ์จะร้อนใจนะ ผัก ปลาจะแพงอีกนั่นแหละ ถ้าวันอาทิตย์ พระมหากษัตริย์จะเดชารุ่งเรืองพระอำนาจ มีกำชัยชนะ แก่ ศัตรูทั่วทุกสารทิศ ถ้าวันจันทร์ เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะรุ่งเรืองพระเดชานุภาพจะมีชัยชนะ แก่ศัตรู ทั่วสารทิศเหมือนกัน ถ้าวันอังคารเป็นวันเถลิงศก อำมาตย์มนตรีทั้งปวงจะอยู่อย่างเป็นสุข แม้จะต่อยุทธ ด้วยปัจจมิตรใดๆในทิศใดๆจะมีกำชัยณทุกเมื่อเหมือนกัน ถ้าวันพุธเป็นวันเถลิงศก ราชบัณฑิตปุโรหิต โหราจารย์ จะมีความสุขสำราญเป็นอันมาก ถ้าวันพฤหัสบดีเป็นวันเถลิงศก สัมมณพราหมณ์คณาจารย์ จะปฏิบัติชอบด้วยธรรมอันประเสริฐ ถ้าวันศุกร์ เป็นวันเถลิงศก พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลาย อันค้าขายในประเทศต่างๆจะประกอบด้วย พัสดุเงินทองและความสุข ก็จะมีเป็นอันมาก